ดูเด็กด้วยค่ะว่าเขาต้องการและเขาต้องการเอาชีวิตเขาไปแนวทิศทางไหนเราเป็นผู้ใหญ่ต้องดูให้คำแนะนำและชี้แนะค่ะ
ครับ ฮะ ทางฝ่ายปกครองอย่างแม่ที่เป็นกำนันนี่ก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
สนับสนุนค่ะเต็มที่ค่ะ
ครับ
สมมุติว่าสภาเด็กนี่เขามีเครือข่ายมีรุ่นน้องรุ่นพี่ดึงรุ่นน้องเข้ามา
ครับ
ถือว่าเป็นความสามารถของเด็กบางทีผู้ใหญ่เราก็เข้าไม่ถึงของเด็ก
อืม ครับ
เด็กรุ่นพี่เอารุ่นน้องเข้ามาเป็นทีมสภาเด็กเขาสามารถถ่ายทอดตรงที่เขามีอยู่ให้รุ่นน้องเขา
อืม ครับ
รับทราบในส่วนที่เขาจะมีส่วนร่วมเสนอแนวความคิดอย่างเช่นแสดงละคร
ฮะ
ของเด็กทั้งนั้นที่จะแสดงละคร
ครับ
ของผู้ใหญ่เรากำลังมองอยู่ว่าจะฉลอง150 ปีของอำเภอตะการก็สภาเด็กนี่แหละค่ะจะไปเป็นหน้าเป็นตาแสดงละครของอำเภอตะการ
จะเข้าไป
จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการเฉลิมอำเภอ
ฮะ
ฉลองอำเภอตะการค่ะครบ150 ปีค่ะ
ครับครับ แม่ครับอยากให้แม่ลองประเมินอีกคำถามสุดท้ายก่อนที่จะถึงท่านปลัดนะฮะน้องๆที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมน้องต้อมบอกประมาณ 70-80 คนถึงไหมฮะส่วนที่เหลือแล้วฮะ ตอนนี้สถานการณ์ด้านเด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ส่วนที่เหลือบางส่วนก็พ่อผู้ปกครองยังไม่เข้าใจของสภาเด็ก
ครับ
มันเข้าใจ สมมติว่าเด็กเขานัดพบเนี่ยยังไม่เข้าถึงหรือไม่ยังไม่ลงถึง สมมุติว่าเด็กเขามีการประชุมหรือมีกิจกรรมส่วนร่วมนั้นผู้ปกครองบางคนไม่เคยดูแล้วว่าเด็กเขาทำอะไรกัน
ครับ
ก็มีส่วนน้อยค่ะ
แม่ได้ยินเสียงเข้าหูไหมภาษาอีสานเรียกพูดพื้นนะแม่ ได้ยินเสียงเข้าหูเด็กกลุ่มนั้นไปทำอะไรทำไมถึงเอาเด็กๆไปทำแบบนี้ได้ยินผู้ปกครองท่านอื่นๆพูดถึงไหมฮะ
ก็มีค่ะก็
ครับ
มีคณะบางส่วนก็มีคณะครูว่าเด็กทำไมในโรงเรียนถึงต้องขออนุญาตเอาเด็กไปร่วมกิจกรรมพอดีเด็กเขามีกิจกรรมและมีส่วนร่วมในคณะครูเริ่มเห็นความสำคัญของสภาเด็ก เขาสามารถดึงเด็กได้เขาสามารถครอบคลุมของเด็กนั้นเขามีส่วนร่วมในกิจกรรม
ครับ
มากค่ะ
ฮะครับถามปลัดดีกว่าฮะปลัดผมจะยังไม่ถามเรื่องนโยบายผมจะถามความรู้สึกก่อน เห็นน้องๆเขาแสดงละครเห็นน้องต้อมนำเสนอพี่ตุ๋มนำเสนอคุณแม่กำนันนำเสนอปลัดรู้สึกยังไงกับงานการพัฒนาด้านเด็กและเยาวชนครับเชิญครับ
ครับก็ รู้เห็นถึงการพัฒนาการของเยาวชนของเด็กรุ่นใหม่นะครับ สมัยผมเด็กๆเนี่ยนะครับ ผมไม่กล้า แสดงออก
ครับ
นะครับ เวลาให้ไป แสดงหน้าเวทีหรือว่าหน้าห้องเนี่ยผมจะหลบ
ฮะ
นะครับ พอมาเห็นพัฒนาการของเด็กที่ได้แสดงในวันนี้แล้วนะครับก็ยอมรับถึงความสามารถของเขานะครับว่ามีการพัฒนานะครับเขาอาจจะไปดู เรียนแบบสื่อนะครับ
ครับ
ในการพูดในการใช้ ท่าทางอะไรต่างๆนี่ก็แสดงว่าเขานำมาปรับใช้นะครับแล้วก็มีการซักซ้อมกันนะครับ
ครับ
ดูแล้วนี่ก็ได้รับความบันเทิงใช่ไหมฮะแล้วก็มี
ฮะ
สาระสอดแทรกก็คือให้ข้อคิดนะครับด้าน ยาเสพติดนะครับว่ามันมีโทษยังไง
ครับ
นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมมองดูแล้วก็ เขามีการพัฒนาขึ้นมากกว่าแต่เดิมเยอะเลยนะครับ
ครับ ฮะน่าจะสนับสนุนต่อไหมฮะ
แน่นอนครับแน่นอนครับผม
ครับ
เรื่องนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ ท้องถิ่นของเรานะครับเราก็จะไปเน้นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องการคมนาคมนะครับก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเรื่องไฟฟ้านะครับถ้าไม่มีนี่ตอนนี้ก็ที่ได้ดูสื่อนะครับว่า ไฟ กับน้ำเนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากันนะครับจริงๆแล้วมันก็สำคัญทั้งสองสิ่งนะครับแต่คือก็ได้รับคำตอบแล้วคือน้ำสำคัญกว่านะครับฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ ถนนไฟฟ้า น้ำนะครับมันก็ต้องมีนะครับ ตอนนี้นะครับด้านนั้นน่ะมันก็เริ่มที่จะถึงจุดอิ่มตัวนะครับฉะนั้นต่อไปนี่ด้านการพัฒนาเด็กเยาวชนนี่หรือว่าการพัฒนาประชากรในพื้นที่นี่เราก็ต้องเพิ่มงบประมาณตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะเด็กเยาวชนนี่ผมได้มาเห็นศักยภาพของเขานะครับในพื้นที่นี่ผมเป็นเจ้าหน้าที่งบประมาณด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ฮะฮะ
แล้วก็ เห็น รวมทั้งนะครับนโยบายของผู้บริหารนะครับที่ต่อไปเนี่ยนะครับ
อืมฮะ
เราก็ต้องมาเน้นที่เด็กเยาวชนนี่เพราะว่าเด็กเยาวชนนะครับก็จะเป็นผู้นำของท้องถิ่นนะครับที่จะมาพัฒนาบ้านเมืองต่อจากรุ่นของพวกเรานะครับที่จะต้องนับวันก็ถอยหลังลงไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ ครับครับ ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องให้เวทีเขานะครับในการที่จะได้ มาแสดงออกทั้งตรงนี้นะครับมันมี คำโบราณที่ว่าคบเด็กสร้างบ้านนะครับ หมายความว่าเขายังไม่เห็นศักยภาพไม่เห็นความสามารถของเด็กเยาวชนนะครับเพราะว่าการคบเด็กสร้างบ้านนี่มันไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่คอนสายในอนาคตเนี่ยนะครับ
ครับ
จะคบเด็กสร้างชาติครับ
คบเด็กสร้างชาติ
ครับผมไม่ใช่สร้างบ้านอย่างเดียวนะครับเราจะเปลี่ยน
ฮะ ครับ ฮะ
คำพังเพยตรงนั้นนะครับ
ฮะ
ลบทิ้งไปนะครับ
ฮะ
เพราะว่าเด็กเยาวชน ในสมัยนี้นะครับเขามีความสามารถนะครับการใช้เทคโนโลยีนะครับเพียงแต่ว่าเราเสริมคุณธรรมเข้าไปนะครับไปป้องกันนะครับสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ให้เขาสกรีนนะครับให้เขาแกน สิ่งที่มันดีนะครับเอามาใช้ประยุกต์ใช้เนี่ยผมว่า เด็กเขามีความสามารถ
ครับ
นะครับเพราะว่ารุ่นเราเนี่ยเทคโนโลยีนี่บางทีเราตามไม่ทันนะครับแต่เด็กนี่เขาเก่งนะฮะ
ครับ ฮะ
iPhone อะไรเขาทราบหมดเลยนะครับผมยังใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าอยู่นะครับแต่เด็กเนี่ยป.4
ครับ ฮะ
นะครับป.5 เขาเก่งนะครับ
ครับ
มีการทำเทป คลิปวิดีโอนะครับส่งอาจารย์ได้นะครับตอนนี้นะครับ
ฮะ ฮะ แสดงว่าทางสภา องค์การบริหารส่วนตำบลคอนสายก็ได้มีการคุยเรื่องนี้ควบคู่ไปกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอยู่
แน่นอนครับแน่นอนเราก็ได้พูดคุยกันตลอดนะครับก็ด้วยความจำกัดทางด้านงบประมาณนะครับเราก็
ครับ ใช่ครับ
ด้านโครงสร้างพื้นฐานนี่ก็ต้องหยุดไว้นิดหนึ่งเพราะว่าเริ่มจะอิ่มตัวแล้วนะครับฉะนั้นการพัฒนาบุคลากรเนี่ยเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่เด็กนะครับ
ฮะ ครับ
โดยเฉพาะไม่ใช่ว่าที่เติบโตแล้วนะครับแม้แต่อยู่ในครรภ์นะครับเราก็ต้องเข้าไปดูแลนะครับให้ได้รับคุณแม่นะครับมีโภชนาการที่ดีนะครับฉะนั้น
ฮะ
เด็กนะครับจะมีคุณภาพนี่เราก็ต้องพัฒนาที่แม่ด้วย
ครับ
นะครับจะดูถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นนะครับก็ต้องดูตั้งแต่ ในท้องจนกระทั่ง
ฮะ
วาระสุดท้ายนะครับเราต้องดูแลนะครับ
ครับ ครับ
ทุก
โทษนะครับท่านปลัดก่อนถึงวันนี้เนี่ยท่านปลัดเคยเห็นเด็กๆเขาแสดงละคร ให้ดูในชุมชนเราไหมฮะ
เมื่อ5 ปีที่แล้วนะยังไม่เจอนะครับแต่4 ปีหลังมาเนี่ยนะครับ
เริ่มมี
ก็เริ่มมีแล้วครับแล้วก็ ส่วนราชการอะไรต่างๆนี่นะครับเขาก็มาสนับสนุนนะครับ
ครับ
แล้วก็ จริงๆแล้วนี่เด็กของเรานี่นะครับเขาได้รวมกลุ่มกันแล้วล่ะ
อืม
แต่มันก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
นะครับแต่ก็มีเราก็มองดูว่าเขาก็มีความรู้ความสามารถอยู่นะครับ
ฮะ
ทีนี้ทางราชการนะครับก็ให้มาตั้งเป็นสภาเด็กโดยมีระเบียบรองรับนะครับ
ใช่ ครับครับ
ทางท้องถิ่นของเรานี่ก็สามารถที่จะ ให้งบประมาณได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะครับแล้วก็คาดว่านะครับในอนาคตนี่เราจะเพิ่มงบประมาณให้
ฮะ
นะครับไม่ต่ำกว่าปีละ 100,000 บาทนะครับสำหรับสภาเด็กเยาวชนคอนไซของเราครับ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเป็นข้อบัญญัติของตำบลเลยเหรอฮะ
ครับผม แน่นอนครับที่ผ่านมานี่เรายังอยู่ระดับเริ่มต้นนี่ก็ 50,000 นะครับปีที่ผ่านมา2
ครับ อืมฮะ
ปีนะครับ
ครับอืม
แต่ว่า ในด้านบุคลากรนี่โดยเฉพาะคุณตุ๋มนะครับ
ครับ
เราก็ เรื่องในพื้นที่นี่นะครับเราบอกว่าไม่เป็นไรนะครับขอให้คุณไปประสานงาน แล้วก็
อืม
ดูแลเด็กในพื้นที่นะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับเรื่องเด็กเยาวชนเนี่ยคุณไปประสานเลยนะครับไปทำกิจกรรมที่ไหนเราไม่ว่ากันนะครับเราสนับสนุนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เวลานะครับฉะนั้นงานในพื้นที่นี่ก็มอบให้ทางหัวหน้าสำนักปลัดนะครับคุณนงรักวันหลังนะครับ
อืม ครับครับ
ให้ดูแลไปเพราะว่าในพื้นที่เราก็มีงานพอสมควรอยู่นะครับแต่เราจะดูว่า
ครับ
เด็กเยาวชนเนี่ยนะครับถ้าเราสนับสนุนเต็มที่แล้วเนี่ย เราจะมีศักยภาพแค่ไหนนะครับเราก็จะ ให้เจ้าหน้าที่ให้บุคลากรเนี่ยเข้าไปโดยตรงนะครับ ก็คือคุณภักกินีมากนวลนะครับแล้วก็ตอนนี้มีผู้ปกครองเด็กเนี่ยนะครับก็คือ คุณพี่ อัมพรนะครับวามชาตินะครับมันจะคล้ายกับท่านอัมพรวาภพนะครับผมก็เลย สะดุดอยู่นิดนึงนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวจะเรียกท่านผิดนะครับ
ฮะ
นี่ก็ให้มาดูแลโดยตรงนะครับก็มีดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับผู้พิการและก็เด็กเยาวชนนะครับตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ประจำด้านนี้โดยตรงเลยนะครับที่เราสนับสนุนงบประมาณลงไปนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ ฮะ
บุคลากร ที่มาดูแลโดยเฉพาะนะครับ
ครับแสดงว่าก็ให้อิสระกับเจ้าหน้าที่เต็มที่
ครับผม
จัดสรรงบประมาณด้วยในอนาคต
ครับผมแน่นอนฮะแน่นอนครับ
ครับ ฮะน้องต้อมอมยิ้มเลยครับได้เงิน 100,000 บาทในอนาคต <laughs> ถามคุณอำพรครับคุณอำพรวาภพวันนี้ลงมาดูแลน้องๆที่นี่แล้วก็ทำงานเรื่องการหนุนเสริมเรื่อง รู้เท่าทันสื่อผมจะต้องถามเรื่องรู้เท่าทันสื่อคิดว่าทำไมเด็กทุกวันนี้จะต้องรู้เท่าทันสื่อล่ะฮะสื่อมันมีอิทธิพลครอบงำเด็กๆยังไงบ้างครับ
ถ้าเราไม่รู้ทันสื่อก็หมายถึงว่าบางทีต้นสายปลายเหตุการเกิดปัญหาเด็กเยาวชนในท้องถิ่นเราไม่รู้ว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงที่จริงเด็กทุกคนเกิดมาเป็นเรื่องของการคิดในเชิงบวกไม่มีใครอยากไม่เป็นคนดี
ฮะ ครับ
ไม่มีใครที่ คิดว่าโอ้ตั้งใจว่าอีก10 ปีขึ้นมาฉันต้องขายยาบ้าหรือจะฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แต่ว่าสิ่งที่มันปนเปื้อนหรือทำให้ผ้าขาวที่มันมีรอยจางก็คือว่าสื่อ ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมหนึ่งที่สำคัญ
ครับครับ
ถ้าเรื่องรู้ทันสื่อนี่บางทีมันจำเป็นต้องรู้นะกลัวสื่อหลอกวิทยุโฆษณาเปิดเพลงไปด้วยโฆษณาน้ำดื่มน้ำหมัก ดูละครดีๆก็มีโฆษณาแฝงมีขั้นโฆษณาดูมวยดีๆช่วงวันหยุดก็ยาฆ่าหญ้าสารพัดอย่างยาชูกำลัง
ครับ
หรือกระทั่งแรงต่าง
อืม
มันเป็นสิ่งที่กลืนอยู่ในสื่อที่มีเราเด็กเยาวชนเป็นกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งจะต้องเห็นและก็เชื่อในสื่อที่เขาสร้างออกมา
ครับครับ
ทีนี้คือความ ต้องการ
ฮะผมอยากให้คุณอำพรเล่าให้ผู้ปกครองที่นี่ฟังก่อนว่าไอ้ภัยเงียบที่มันจะเข้ามาในชุมชนที่มันมากับสื่อเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างฮะมันน่ากลัวแค่ไหนครับ
ครับ ครับก็ต่อจากสิ่งที่เล่านะครับก็คือบางทีผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าเอ๊ะมันดีแล้วเขาจังให้ออกทั้งโทรทัศน์ มันดีเหรอตัวเขามีความรู้ความสามารถเขาจึงไปจัดวิทยุได้ เอ๊ะโฆษณา มันก็ดีเหรอตัวลูกพิการเฮ็ดให้ฮักพ่อมากขึ้นแต่ว่าปิดท้ายโดยโฆษณา บริษัทประกันภัยชีวิตบางอย่างอันนี้ก็คือความเชื่อเดิมถ้ามันดีเขาถึงให้ออกถ้ามันไม่ดีเขาคงจะไม่ให้ออกอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ความต้องการแน่นอนว่าชุมชนเด็กต้องการเรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็ต้องเท่าทันเรื่องนี้แต่ความจำเป็นทางอีสานเราไม่ใช่
ครับ ครับ
เรื่องปากท้องทำมาหากินสำคัญกว่าเรื่องรู้ทันสื่อ
อืม
บางทีพ่อแม่นะครับไม่มีเวลาที่จะแนะนำลูกหรอกครับในการดูทีวี
ครับ
ย่าปู่ย่าตายายเราก็มีความรู้ที่จะแนะนำลูกหลานได้ว่าเอ๊ะตัวละครมันน่าจะไม่พูดอย่างนี้นะมันน่าจะไม่ด่าแม่
ครับ
มันน่าจะมีทางเลือกอื่นไม่ใช่ไปทำแท้ง
ครับ
มันน่าจะไม่จบอย่างนี้นะ
อืม
เอ๊ะทำไมไม่มีใครทำหนังที่พระเอกแต่งงานกับนางเอกแล้วมันเป็นยังไงต่อ
ครับ
ทำไมมันจบที่ว่าแต่งงานทุกที
อืม
ทำไมนางเอกบางทีเป็นคนจนทำไมตอนจบได้มรดกพันล้านพระเอกทำไมแต่งตัวหล่อขี่รถหรูแต่ว่าไม่เห็นทำงานเลยสักทีอะไรเงี้ยมันไม่มีใครการตั้งคำถามแล้วก็ให้คาดหวังชุมชนผู้ปกครองปู่ย่ายายตั้งคำถามให้เด็กในการคุยก็ไม่ได้
ครับ ครับ ฮะ ครับอย่างละครที่น้องๆเพิ่งแสดงผ่านไปคิดว่าเด็กๆเขาพยายามจะสื่ออะไรกับผู้ปกครองในชุมชนฮะ
ครับ มันจะโยงกับสิ่งที่มาเชื่อมต่อที่คอนสายแต่เดิมเราทำงานกับผู้ใหญ่ที่ไปทำงานกับเด็กๆในโรงเรียนจนราชภัฏทำโครงการขับเคลื่อนงานเด็กและเยาวชนแบบบูรณาการที่ปีที่แล้วเรามีหลักสูตรที่ทางราชภัฏขอแรงให้เราทำมีอยู่6เรื่องในเฟสแรกมีเรื่องรู้ทันสื่อที่จริงทำที่วารินส่วนหนึ่งแล้วก็ที่นี่เขาเลือกรู้รักวัยใส แต่ว่าการที่จะมาถึงรู้รักวัยใสได้นี่มันเกี่ยวพันกับ ปัญหามันกับต้อมพูดนะครับไม่จริงเราคุยกันเรื่องเพศ
ครับ
แล้วก็มีการแก้ปัญหาเรื่องนี้มาเยอะโดยการอบรมมีการ แนะนำป้องกันสวมถุงยางมีการคุยกันเรื่องว่าทักษะชีวิตมันต้องคิดแก้ไขได้มันต้องมีทักษะในการเพื่อนเตือนเพื่อน
ฮะ
แต่ว่าก้นบึ้งจริงๆเราไม่เคยมีการรีเช็คความรู้
ครับ
เวลาเด็กอบรมผ่านไป
reset คืออะไรฮะ
ก็คือเช็คว่าเด็กเขารู้จริงไหมจะได้เอาไปใช้จริงไหม
ครับ
หรือสรุปค่ายก็เอาเอกสารจบก็จบ
อ่า
บางทีเด็กที่พูดก็คือเด็กที่รู้แต่ว่าเมื่อถึงเหตุการณ์จริงเอาตัวรอดได้ไหม
ครับ ครับครับ
นะครับเลยคิดเครื่องมือเรื่องโต้วาทีขึ้นมา
ครับเดี๋ยวมันจะไปไกลเกินนะคือ
ครับ
เอาละเรารู้แล้วว่าการทำให้เด็กรู้ทันสื่อมันเป็นเรื่องดี
ครับ
ในขณะเดียวกันเรื่องของการรู้ทันสื่อนี่มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเด็กและเยาวชนด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นเครื่องมือในการรู้ว่าเด็กคิดอะไรด้วย
ครับ
และก็การที่เด็กทำไมต้องผลิตสื่อก็เป็นการใช้เครื่องมือเพื่อสื่อสารเรื่องราวที่เขาได้คิด
ฮะ ครับ
หรืออยากให้ผู้ใหญ่ได้รู้ในมุมมองที่บางทีผู้ใหญ่ก็ไม่เคยรู้หรือไม่อยากฟัง
ฮะ
บางอย่างอย่างเช่นเรื่องโต้วาทีนี่เราคุยกันว่าถ้าหากคุยเรื่องเพศเนี่ยเด็กจะมีอยู่ประมาณสองแบบแบบหนึ่งก็คือว่าเชื่อเรื่องถุงยาง
ครับ
อ่ะโลกมันไกลต้องสอนถุงยางป้องกันไว้อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าไม่ฉันแต่งงานเท่านั้นถึงจะมีเพศสัมพันธ์
อืม ครับ
ซึ่งมันจะมีความคิดบวกลบยี่ถกกันอยู่ตลอด
ครับ
หรือเรื่องอื่นก็เหมือนกัน
ฮะ
นะครับถ้าเราทำพื้นที่แบบนี้ในการคิดคุยสื่อสารกันนี่เรื่องรู้ทันสื่อมันก็จะใกล้ตัวเด็กมากขึ้นใกล้ชุมชนมากขึ้น
ครับ
มันไม่ใช่แค่ไปบอกว่าผู้ใหญ่ดูทีวีแนะนำลูกหรือดูข่าวแล้วอย่าเชื่อข่าวหรือฟังวิทยุแล้วอย่าไปเชื่อโฆษณา
ครับ
เพราะฉะนั้นการปรับความต้องการและความจำเป็นมันถึงมาแนวทางการทำงานในพื้นที่
ครับ
โดยการให้ความรู้ทันสื่อถ้ารู้อย่างเดียวเอาตัวรอดได้คนเดียวมันไม่ใช่
ฮะ ครับ
แต่ว่ารู้แล้วต้องสื่อสารต้องมีพื้นที่ในการคิดวิเคราะห์ก็เลยเป็นเครื่องมือที่ลงมาคุยคิดที่นี่
ฮะ ต้องบอกคนอื่นในชุมชนด้วย
ครับ
ครับเห็นจุดเด่นอะไรของชุมชนคอนสายในเรื่องของการทำงานด้านเด็กและเยาวชนครับ
กลไกทางสังคมที่นี่เข้มแข็งนะครับคำว่ากลไกทางสังคมก็คือว่ามีกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
แล้วก็ความเป็นชุมชนที่ยังไม่โดนทำลายจาก
ฮะ
วัฒนธรรมภายนอกมากนักนะครับ
อืม
ถ้าเป็นที่อื่นในเทศบาลในเขตท้องถิ่นเราจะพบว่าร้านเกมสารพัดตั้งร้านคาราโอเกะอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องมือทำให้พื้นที่สร้างสรรค์มันลดน้อยลง
ครับ
ทีนี้เอาถ้ามันเป็นพื้นที่อย่างนี้เยอะ แล้วเด็กจะไปที่ไหนทีนี้เห็นตัวอย่างกลับบ้าน ไปโรงเรียนไม่ถึงโรงเรียนเข้าร้านเกมเลิกจากโรงเรียนมากลับมาอยู่นี่แต่ว่าที่นี่มันไม่ใช่มันมีต้นทุนเดิมก็คือว่า มันมีกลไกท้องถิ่นในการที่ผู้เฒ่าผู้แก่รู้จักกันมีความเป็นลูกเป็นหลาน
ครับ
แล้วก็มีความเป็นชุมชนที่คือใครทำเรื่องอะไร
อืม
แล้วสามารถบอกแนะนำกันได้
ฮะ
สามารถเป็นลูกเป็นหลานกันได้
อืม
ซึ่งชุมชนอื่นจะไม่ค่อยมี
ครับ
คือว่าเอาตัวรอดลูกฉันก็สอนในลูกฉันนี่แหละ
ครับ
โดยไม่คิดว่าลูกฉันวันหนึ่งจะออกไปเจอกับคนรอบข้าง
อืม ฮะฮะ
อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่สองนโยบายท้องถิ่นที่นี่ค่อนข้างที่เข้าใจเด็ก เหมือนกับบอกว่าการพัฒนา บุคลากรไม่ใช่แค่ทำเจ้าที่อบต.ท้องถิ่นหรือครูสอนเด็กที่อยู่ในกลุ่มแต่ว่าต้องมองเรื่องเด็กเยาวชน
ครับ
ซึ่งอีก5 ปี 10 ปีเขาอาจจะเป็นบุคคลที่เป็นผู้นำท้องถิ่นที่นี่
ฮะ
และก็การเปิดโอกาสให้กลุ่มคนภายนอกเข้ามาร่วมเรียนรู้
ครับ
เราไม่ใช่ว่าเอาเรื่องต่างๆมาสอน
ฮะ
มาถ่ายทอดหรือมาทำให้ชุมชนแบบว่าเอ๊ะเขาก็งานภาระเต็มที่อยู่แล้วทำไมเราต้องไปเพิ่มโครงการหรือที่นี่เข้มแข็งและมีโครงการอื่นทยอยมามากมายแต่ว่าการเปิดรับที่นี่คือเขามีความรู้เท่าทันว่าสิ่งไหนที่มันสอดคล้องกับชีวิตเขาหรือเด็กสนใจหรือน่าจะเป็นภาคีที่ร่วมทำงานเด็กเขาก็จะคัดเลือกตรงนั้นถามว่าที่จริงมี
ฮะ ฮะ
หน่วยงานที่อยากลงมาพื้นที่แบบไหนมีมากมายทั้งเป็นภาคธุรกิจหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องต่างๆสารพัดอย่างแต่ว่าการเปิดพื้นที่แน่นอนว่าก็ต้องมีการตั้งรับที่จะให้เห็นว่าเราต้องการอะไรที่แท้จริงก็1
ครับ ฮะ
2 3 เรื่อง
ต้องสร้างเกราะคุ้มกันด้วย
ก็คือเป็นต้นทุนสำคัญที่นี่
ครับเอาละฮะผมคิดว่าอยากจะ
ครับ
โยนเวทีโยกลงไปข้างล่างด้วยไหนๆมาที่นี่แล้วเนาะไม่ใช่เฉพาะคุยเฉพาะผู้ที่ เป็นผู้บริหารผู้ที่ทำงานผมอยากฟังเสียงผู้ปกครอง ที่ได้เข้ามาร่วมงานกับสภาเด็กและท่านอื่นๆด้วยนะฮะคุณแม่ที่เป็นเจ้าของบ้านให้เด็กๆไปอยู่ด้วย คุณพี่นะฮะอ่ะเชิญเลยครับยังไงบ้างฮะได้เข้ามาช่วยงานเด็กยังไงบ้างครับเชิญครับ
คือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555เนาะตำบลต้นแบบ ที่จริงแล้วความรู้สึกของเด็กแม่มีอยู่แล้ว ตั้งแต่เดิมมีทุนเดิมอยู่แล้ว คือแต่ก่อนตั้งแต่ อบต.นะคะเริ่มประกวดสารพันก็หนุนเด็กมาเรื่อยๆให้เด็กร้องสารพันประกวดคือ ฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรม แม่ก็มีภูมิปัญญาของแม่คือแม่เป็นคนที่ร้องสารพันได้
ครับ ครับ
แม่ก็เลย เด็กๆพวกนี้แล้วก็แม่ก็ดึงเข้ามาอยู่แล้วแม่
ครับ
คือยังไงแม่เป็นกับเด็กแม่ชอบเด็กนะ
ฮะ
คือจะพูดกับเด็กแบบเพราะไม่เหมือนแม่คนอื่น คือจะเรียกเข้ามาใช่
แม่รักเด็กนะฮะ
แม่ไม่ได้เป็นนางสาวไทยนะแต่แม่รู้สึกแม่รักเด็ก
<laughs>
แม่จะทำให้ลูกของแม่เนี่ยเป็นตัวอย่าง
ครับ
คือพูดเพราะพาเขาร้องสารพันประกวดกับท่านปลัดนี่ได้ที่หนึ่งตลอดใช่คือคำว่าสารพันมันจะสอนเด็กอยู่แล้ว คือคำว่าไหว้คุณบิดามารดาหรืออะไรแบบนี้ ทีนี้พอมาถึงพ.ศ. 2555เนาะเขาทำตำบลต้นแบบ นักพัฒนาเขาที่จริงยังไม่เคยรู้จักกันกับนักพัฒนาชุมชนมารู้จักกันงานด้านเด็กเขาอยากทำสภาเด็ก ต้อมที่จริงแต่ก่อนก็ไม่รู้จัก คือเด็กแต่ก่อนเขาเริ่มจับการประชุมเขาไม่มีที่จะประชุมเขาบอกจะไปประชุมที่โรงเรียน คือโรงเรียนกับบ้านของแม่เนี่ยมันห่างไกลกันนะแม่ก็ห่วงลูกสาวเนาะจะไปประชุมสภาเด็กที่โรงเรียน มันไกลแม่รับไม่ได้นะ
ครับ
แม่ต้องเรียกมาประชุมที่บ้านแม่
อ๋อครับ
แม่ให้สถานที่เลย
ฮะ
ให้น้ำแข็งน้ำดื่มน้ำอะไรได้หมดแม่บริการหมด
ครับ
แม่บริการหมดลูกใคร ในการตอบรับของแม่เนี่ยในพ่อแม่ของเด็กเขาบอกว่าเขามั่นใจ และพอใจที่ลูกเขามาอยู่กับแม่ คือเขาบอกว่าแม่เนี่ยสามารถจะดูแลลูกเขาได้
ครับ
คือ
แสดงว่าตอนแรกก็ไม่ได้มั่นใจไม่ได้วางใจเจ้าหน้าที่อะไรเลยใช่ไหม
ใช่
ครับ
ก็เขาเป็นคนอื่นเนาะเขาจะเอาลูกเราไปทำอะไรไปยังไงที่จริงใช่แม่คิดอย่างนั้น พอมาลึกๆเขาหวังดีเขาสามารถดึงสิ่งที่เราสอนลูกไม่ได้สื่ออย่างที่น้าอำพรบอกให้ทันสื่อแม่ไม่รู้จัก iPad iPhone อะไรแม่ไม่รู้
มีแต่ไอกระพอกกระแพกนะฮะครับ
ใช่ แม่ยังใช้ Samsung Hero เนาะมันง่ายๆแค่รับแค่นั้นอย่างอื่นแม่ทำไม่ได้ คือเขาสามารถให้ความรู้กับลูกๆของแม่ได้และหลานของแม่ได้ คือเด็กมันจะรู้เท่าทันสื่อ ที่จริงแม่ดูละครนี่ลูกที่เป็นสภาเนี่ยเลขาแม่จะอินกับละครแม่ไม่ชอบนางร้ายแม่จะมีอารมณ์มากนะ
ครับไม่อยากตบนางร้ายเลยใช่ไหมครับครับ
ใช่ โทรทัศน์แม่จะพังทันทีนะ
โอ้ฮะ
ลูกก็บอกว่าแม่
อืม
ตัวละคร
ครับ
ที่จริงให้ผู้ใหญ่แนะนำนะแต่เด็กเป็นผู้แนะนำแม่นะ
อืมครับ
แม่ก็เลยมันคือเขาได้รับความรู้กว่าเรานะ
ฮะฮะ
ใช่ แม่
ครับ
ที่จริงแม่เป็นแม่นี่ลูกรุ่นเล็กนี่เก่งมากหนูไม้นี่
ซ้ำ ครับ
แม่จะเรียกเขาตลอดว่าแม่เป็นผู้กำกับ
ฮะ
แต่ละคนมาหาแม่แม่จะมีชื่อเป็นเฉพาะแม่นะคนอื่นไม่ได้เรียกแม่จะเรียกเขาเลย
ฮะ ครับ
ใช่
สัมผัสเด็กๆรักเด็กมากขึ้น
ใช่อยู่เขา จะบอกว่าประชุมก็ไม่ใช่ประชุมอย่างที่ต้อมพูด บางครั้งแม่ก็อยู่บ้านใส่ผ้าถุงแม่จะอาบน้ำแม่ก็จะดูเนาะเขาประชุมต้องก็จะบอกว่าแม่แต่งตัวไม่เรียบร้อยอีกแล้ว
ครับครับ
แม่ก็อยู่ของแม่ส่วนตัวแม่ที่จริงแม่ก็
ครับ สมาชิ กสภาเด็กเข้ามาแม่ต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะ
ใช่เขาบอกแม่ต้องแต่งตัวเรียบแล้วก็บ้านแม่เนาะแม่จะไปอาบน้ำแม่จะทำอะไรก็เรื่องของแม่
ครับครับ ครับอ่ะ
เด็กๆเขาจะบอกว่าแม่แต่งตัวไม่เรียบร้อยอีกแล้วนะโอ้ยแม่เป็นส่วนตัวแน่ลูก
ครับอ้าว
นะ
โอเคครับคุณแม่ขอบพระคุณมากอันนี้คือความสวยสดงดงามของพื้นที่ที่นี่นะฮะคุณพี่
ค่ะ
มีอะไรจะเสริมไหมฮะฟังเรื่องราวของที่นี่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเอาความรู้สึกเป็นตัวตั้งดีกว่าฮะเชิญครับ
ค่ะก็จากที่ได้สัมผัสนะคะกับเด็กๆแล้วก็เห็นพัฒนาการของเด็กๆที่มีเพิ่มมากขึ้นก็รู้สึกดีใจนะคะอย่างที่ว่าเมื่อก่อนเราเป็นเด็กเราไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสนะตรงนี้ปีแรกที่มาทำงานเขาบอกว่าให้จับไมค์เชิญ จัดอบต.เคลื่อนที่พี่ยังสั่นเลย
ครับ
และตอนนี้ณตอนนี้ก็ยังสั่นแต่ว่าเด็กๆเขาเก่งมากเขาสามารถ
โอ้ย ครับ
แสดงออกแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดี
อืม
แล้วก็ดึงเด็กรุ่น เก่าๆหรือว่าเด็กที่มีปัญหามาร่วมทำกิจกรรมได้ถือว่าดีมากนะคะปัญหาณตอนนี้ของคอนไซเราก็เริ่มจะลดน้อยลงเพราะว่าเมื่อก่อนเด็กประถมป.5
ครับ
ป.6 เริ่มจะสูบบุหรี่แล้วก็เริ่มจะมีปัญหาต่างๆแต่ว่าณตอนนี้ สภาเด็กของเราสามารถดึงเด็กณตรงนี้มาร่วมกิจกรรมได้ถือว่าดีเยี่ยมค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ จริงๆอยากถามทุกคนเลยนะแต่ว่าเวลา ก็มีน้อยผมจะถามคุณแม่ที่มาพร้อมกับกระตาหมากเนาะ <laughs> ผมสิเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นภาษาอีสานได้บัดนี้ครับ แม่ครับแม่ เป็นหยังแม่คือให้ลูกหลานใส่สถานที่หน้าบ้านแม่เป็นสภาเด็กน้อยอะครับ
ก็ว่าอยากดูแลเด็กน้อยล่ะเด็กน้อยแม่ยิ่งบ่อยากเข้าไปไกลนะ ห่วงเขา แต่ว่าให้แม่อยู่นำแม่